สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รัฐวาสนาพารวยมาแล้วค่ะ เพื่อนบ้าน ลาวพัฒนาวาสนาพารวยเพิ่งส่งเข้ามาเมื่อบ่ายโมงเนาะเองนะ เพิ่นบอกว่ามาแต่หาหมอ เฮ้ย คือจั่งบ่เฮ็ดตั้งแต่ไว้แต่มื้อวานนี้ แต่มื้อคืนนี้ บางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อคืนเนาะค่ะเนาะ ทำไว้แต่เมื่อวานนี้แล้ว ส่งมาตั้งแต่เมื่อวานนี้บางคนน่ะ ฮู้ว่าสิไปหาหมอก็ส่งไว้ตั๊ว เฮ็ดไว้ตั๊ว วาสนาเอ้ย ให้เพิ่นรอนานเนาะ สิหาว่าเล่นโตอีกละ เลขเข้าแล้วแต่มันเล่นโตสิว่าอีกละ ผู้บางคนรออย่างใจจดใจจ่อ ว่าเข้าที่รูด 00 ถึง 99 เนาะ งวดที่แล้วเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ด้วยนะคะ อันใดก็บ่ลืมความทุกข์ความยากของคนของเพื่อนบ้านของเราเนาะค่ะเนาะ มันเพื่อนในเฮือนนะ เพื่อนข้างบ้าน ก็คือไอ้คนจากไอ้ไทยคือกันค่ะ คนไทยเหมือนกัน บ่แม่นข้างบ้านฝั่งเขมรเด้ ฝั่งเขมรก็สงสารอยู่ค่ะ สงสารทหาร ทหารเขาพร้อมจะลุย พร้อมจะนั่นของเขานั่นนะ ของเฮามันบ่คุ้มที่จะเอาไปแลกกับเขาเจ้านะ ไปแลกมาเกิดการเสียหาย รัฐบาลสูญเสียไปว่าหลายหลาย ต้องเอาไว้ซะก่อน ช่วงนี้หยุดไว้ก่อน หยุดรบไว้ก่อน เฮามาซอยภาคใต้ก่อน บ่ต้องไปรบให้มันตั้งอยู่นั่นล่ะ อดข้าวอดน้ำอยู่นั่นล่ะ ทำมาหากินอยู่ในป่านั่นล่ะ เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังดอก นั่งเบิ่งมันโลด ถึงยามเฮาจั่งเอาคืนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้หันมาใส่ใจในบ้านเฮาก่อน เอากำลังใจไปให้ภาคใต้เฮาก่อนเนาะค่ะเนาะ เรื่องรบเอาไว้ก่อน เมื่อเสร็จสงบ ตั้งรัฐบาลได้ น้ำเซาท่วม เฮานำมันคืนบัดนี้เนาะ ว่าบ่ แต่ว่าถ้าทำอะไรมามันก็เป็นการสูญเสียกับ ยังเซิงกันไว้อยู่เนาะ ยังเซิงกันไว้อยู่ การสูญเสียเด้อพี่น้องเอ้ย ของเฮาเนาะ การสูญเสียของคนเฮาก็สิคิดคนละแบบอีกล่ะ แต่คิดอย่างคนใจดี คนใจอ่อน คนคิดคือคนไทย คือว่าการสูญเสียมันบ่คุ้มนะ ชีวิตลูกเฮา ชีวิตอันนะเฮาก็แม่นอยู่ ผู้แม่นลูกเป็นทหารน่ะ ผู้ลูกเป็นทหารนี่ต้องคิดถึงหัวอก ถ้าเกิดการสูญเสียเข้าไป รัฐบาลเฮาต้องซอย ซอยเมื่อกี้ก็รายละ 1 ล้าน 1 ล้านน่ะ ถ้ามันหลายคนจะเป็นหลาย แล้วก็ทุกอย่างเนาะ การสูญเสียเกิดสงครามขึ้นมานี่ สูญเสียบ่แม่นน้อยหมื่นล้านนี่ค่ะ เป็นแสนๆ ล้าน เป็นล้านๆ นะคะ การสูญเสียทรัพยากร เงินทอง แล้วก็บุคลากร บุคคลเฮา เพราะฉะนั้นเขาต้องคิดคือกัน เขาวางแผนนะ วางแผนเอาทีเดียวให้จบเนาะ บ่ได้คาราคาซัง ตุ้มตำตุ้มตำเลย สูญเสียอีก ขาขาดอีก เฮาก็สูญเสีย แล้วก็เงินทอง เฮาต้อง ก่อนสิทำสงคราม เฮาต้องเตรียมอิหยังแหน่ หยูกยาให้พร้อม รถรา พยาบาลต้องมีพร้อม หมอต้องมีพร้อมพู้นเด้ เขาแม่นแล้ว เขาบ่ได้ชดใช้ บ่ได้ชดเสีย บ่ได้ชดใช้ ตายแล้วตายเลย ให้แฮ้งให้กากินในป่า เขาก็บ่เสียตั๋ว มีส่งเข้ามาแหม นอนกองกันตายอยู่ก็บ่มาเก็บศพไป มันก็บ่เสียอิหยัง เฮาต้องลำเลียงมาให้ญาติพี่น้อง มาทำพิธีก็สูญเสีย มาให้เงิน สูญเสียบัดนี้ก็มาให้พ่อให้แม่เขาอีก แล้วก็มาดูแลลูกเต้าเขาอีก ส่งเรียนจนจบนะ มันก็คือการสูญเสียของครั้งใหญ่ของประเทศไทยเด้ ถ้าจะเฮ็ดหยังมาก็ต้องคิดหน้าคิดหลัง คือเพิ่นว่านั่นล่ะ ถึงคราวคับขัน ถึงคราวจริงๆ เราก็ค่อยเอาเนาะ เตรียมพร้อมซะก่อน หยูกยาก็ต้องหามาไว้ แพทย์ บุคลากรหมอก็ต้องหามา เพราะว่าบ่ได้ตายถิ่มคือจั่งเขมรเนาะ เขมรแม่นแล้วมันตายถิ่ม ตายถิ่ม บ่เยียวยาเขา บ่เอาเงินให้ญาติพี่น้อง บ่ส่งเรียน คือประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยดูแล หน่วยพ่อแม่รักษาฟรี ลูกหลานรักษาฟรี แล้วก็ส่งเรียนฟรีพุ้นนะ เอ้ย หลายอย่าง ความรับผิดชอบมันหลายเนาะ เพราะฉะนั้นเพิ่นก็อยากทำคือกันล่ะ ทหารน่ะ เขาเจ้าก็ซุ่มไปหยังกันอยู่ แต่ว่าขี้ขลาดก็ยอมรับว่าขี้ขลาด ถ้าเกิดอิหยังมาก็สูญเสียแน่นอน บรรลัยมื้อนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจ๊แดงว่านะ ถ้าคิด ท่านผู้ใดก็คิดต่างกับเจ๊แดงก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็ถือว่าความคิดของแต่ละคนมันบ่คือกัน เหตุผลของแต่ละคนบ่คือกัน จั่งใดก็เอาใจภาคใต้ไว้ก่อนตอนนี้นะ เอาใจภาคใต้ไว้ก่อนนะคะ ส่งกำลังใจให้ภาคใต้ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดี ขอให้ฟื้นฟูโดยเร็วนะคะ คนไทยบ่แล้งน้ำใจดอก สายนั้นสายนี้ ดาราเพิ่นก็ซอย ยุ้ย จิรนันท์นั่นน่ะ เพิ่นก็ยังเอาคอนโด 35 ยูนิตให้พักฟรี อยู่ฟรี น้ำไฟฟรี กินฟรี ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าซอยเหลือกันไป หลายๆ ท่าน หลายๆ คนซอยเหลือ ที่บ่ได้ออกข่าวก็มีเนาะค่ะ ก็ขอให้สู้ๆ ผ่านพ้นไป มาเบิ่งวาสนาพารวยค่ะบัดนี้เนาะ จั่งใดก็ดำเนินชีวิตไปเฮา หาแนวทางมื้อแลงพอได้เงินใส่กระเป๋า พอได้บริจาคซอยเพิ่น ไอ้เพจใหญ่ๆ เพิ่นก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว ได้ซอยเหลือผู้ 5 บาท 10 บาท ผู้ละ 200 1,000 2,000 ก็ตามกำลังเงินเฮาเนาะค่ะ ค่ะ วาสนาพารวยมาแล้วค่ะ เอาสามน้อย อ๋อ ลาวพร้อม โอ้ย ท่านผู้ชม เด่น 0 รอง 1 เจาะ 041 402 เจ๊แดงสิซื้อไว้แต่เดี๋ยวนี้ละ เดี๋ยวมันสิอั้น พหัสน่ะ พหัส อันรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นพาลงไปใส่ตุ้ม ไปใส่ตุ้มอันกบ เพิ่นไปใส่ตุ้มกบมื้อนี้ ขากลับเข้ามา หมู่เพิ่นเอาหน่อไม้ให้ ทั้งคีบหน่อไม้กับคีบตุ้มกบที่เหลือ รถเลยพาลงเนาะ เข่าแตก มือแตก ย่างก็บ่ได้การ แค่เยะแค่เยะอยู่ ค่ะ เลขรถเพิ่นน่ะ 01 701 นะ 6701 เข้ากันพอดีเลยว่าสิซื้อลาว มาซื้อฮานอยก่อนเฮามื้อแลงนี่ ก็ 041 402 เน้นๆ 01 ตรงกันกับเลขรถพหัสเนาะ 701 เลขรถเพิ่นน่ะ มอเตอร์ไซค์พาลงน่ะ 6701 ของวาสนาพารวยก็ 401 402 เอาค่ะ ซื้อไว้แต่เดี๋ยวนี้ล่ะ เลขไอ้แอดกาแฟดำกับเซียนฝั่งธนก็ลงไปให้แล้วค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เพื่อเอาไปเปรียบเทียบกันกับเซียนฝั่งธน แอดกาแฟดำ เดี๋ยวเจ๊แดงสิให้เบิ่งต่อจากนี้ไปนะคะ วาสนาพารวยสามนอยด้วยลาวด้วยนะคะนะ 04 เดี๋ยว 041 402 01 สวยๆ งามๆ เลย เพิ่นบอกว่า โทษทีครับ แม่เพิ่งกลับจากไปหาหมอ ไปตั้งแต่ตี 5 เนาะค่ะ นอยบวกลาวนะครับ ได้เลขตรงกัน โอเค เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งอันของเซียนต่างๆ เพื่อคลิปก่อนท่านบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะ หรือทวนความจำ ก็แอดลุงตะวันก็ 2 รอง 6 52 62 72 82 คิดว่ามื้อแลงนี่รูด 2 เลยนะ เนาะ แต่ว่าวาสนาให้ 1 กับ 0 แม่นบ่ 0 กับ 1 แต่ว่าของเพิ่นก็มี 02 นะ ถ้า 6 ก็ 64 63 64 65 66 ตรงกันบ่ ตรงกันบ่ มี 10 ค่ะ 10 ที่ตรงกันกับแอดกาแฟดำ 10 มี 40 40 01 40 40 01 4010 ก็ได้เด้อค่ะ ถ้ามันจะเป็นนะ อาจจะเป็นหามบน 0 ล่าง 0 4010 ก็ไปได้ หรือว่าจะเป็น แม่น 4010 มันก็จะเป็น 010 เลยค่ะ เอาตัวนี้บ่ ของ 43 49 90 92 96 10 14 19 เน้นกันเน้นๆ 44 11 99 ค่ะ 440 490 449 614 ค่ะ มาที่เซียนฝั่งธน 2 บัดนี้ เอา 2 มี 02 มี 20 คือกันนะ มี 20 24 52 72 37 39 57 59 79 752 952 ถ้ามา 20 นะ ก็จะตรงกันของวาสนาพารวย 02 เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น 20 นะ ค่ะ แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม ให้ทวนเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง